สวัสดีตอนเช้านะครับ <coughs> อยู่กับผมนะครับก่อนอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดตปลากัด เช่นเคยนะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ค่อนข้างสดใสอยู่นะวันนี้นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ จริงๆวันนี้มีนัดนะครับ มีนัดช้อนปลาแต่ว่า ผมจะไปหรือเปล่าอีกเรื่องนะครับ เพราะว่ามัน ไปแล้วรอบที่แล้วมันไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้น่าจะไปแหล่งใหม่ พี่แชมป์นัดไปแหล่งใหม่นะครับ พี่แชมป์นัดไปแหล่งใหม่ แต่ว่ามัน พี่เขาว่างประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมง นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวของปลากัดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับผมได้นะครับหมัก ใบหูกวางนะครับ แล้วก็เอาเกลือลงนะครับ ปลาก็พองเกือบทุกคู่นะครับ พองทุกคู่นะครับ ส่วนช่วงเช้านะครับ ผมให้อะไรเป็นเต้าหู้นะ ให้เต้าหู้ไข่นะครับ ช่วงเช้านะครับ ถ้าเต้าหู้ไข่นี่กินปลา หันให้กินเต้าหู้ไข่นี้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าปลามัน <coughs> มันได้สารอาหารเยอะนะครับสารอาหารเยอะปลาโตเร็วนะครับ ถ้าปลากินเต้าหู้ไข่นี่โคตรดีนะครับ ของผมก็ให้เป็นเต้าหู้ไข่บ้าง แล้วก็ให้เป็น หมูบดบ้างนะครับ หมูบด แบบตำละเอียดนะครับ เอาเฉพาะตรงที่มันเป็นเนื้อนะครับ มันเราไม่เอานะครับ เพราะว่า ผมเคยให้แล้วตำมันลงไปด้วยมันไม่ค่อยกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> เฮ้ย นี่กวนทำไมนี่เถาะอย่างนั้น นะครับ ปลานะครับ ยังส่งอีกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อยากเห็นรูปนะครับ ผมขออภัยนะครับ ผมไม่มีเวลาที่มาถ่ายรูปแต่ละตัวให้ดูนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ผม ต้องออกไปทำงานนะครับ ต้องออกไปส่งน้องไปโรงเรียนนะครับ แล้วผมออกไปอยู่ร้าน ผมไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ให้อาหาร คือถ่ายคลิปตอนเช้านะครับ คือถ่ายคลิปตอนเช้าแล้วผมก็โอเค ก็ออกไปทำงานนะครับ ให้อาหารเสร็จผมก็ออกไปทำงานแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ที่จะมาถ่ายรูปให้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ คนที่สอบถาม ขอรูปปลาหน่อยได้ไหมครับ อย่างเงี้ย โอ้โห ผมไม่มีเวลาขอโทษด้วยนะครับ ส่วนปลานะครับ ผมลงทั้ง TikTok นะครับลงทั้ง TikTok ลงทั้งYouTube นะครับลงทั้งFacebook นะครับ ลงหลายอย่างครับ คนค่อนข้างนะค่อนข้างแบบ ให้เสียงตอบรับดีนะครับคือ ดีใจหน่อยนะครับคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับประมาณ 10-20 เจ้านะครับ แต่ เขายังไม่ตัดสินใจนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยแบบว่า มาอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับของผู้ซื้อนะครับ หลักๆเลยนะครับผมก็เลยนะครับมาอัปเดตให้นะครับ แต่ว่านะครับผมจะไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายรูปให้นะครับ นะครับ ปลาก็เดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายใกล้ๆให้แล้วกันนะครับใครชอบตัวไหนก็ แคปภาพมานะครับแคปภาพมานะครับหรือจะต้องการเอางานชุดหรือมั่นใจผมเนี่ย คุณสั่งก่อนผมคัดตัวที่ดีที่สุดให้ก่อนนะครับ สั่งก่อนโอนก่อนผมก็คัดตัวที่ดี ที่สุดในนี้ให้นะครับแบบชุดหนึ่งพี่ มั่นใจได้เลยว่าเฮ้ยปลาชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็มีคู่ไหนบ้างที่เข้าตาผมนะครับก็มีคู่นี้นะครับ ที่เข้าตานะครับ ก็จะมี2ตัว3ตัวนี้ในนี้นะครับเข้าตาผมนะครับที่มันพองแล้วมันโอเคนะครับ ผมก็จะคัดให้นะครับ ส่วนเจ้าที่หลังนะครับมันมาทีหลังก็ ปลาผมก็จะบอกตรงๆว่าปลาตรงนี้ผมยังไม่โอเคนะยังไม่พร้อมส่งนะครับผมก็จะบอกนะครับ ถ้าเจ้าก่อนเจ้ามาก่อนๆนะครับก็จะมีตัวที่มันโอเคนะครับที่อยู่ในสายตาผมนะครับก็1 2 3นะครับ4 5 6นะครับ นะ4 5 6 7ประมาณ 7-8 ตัวนะครับที่มันพองแล้วมันเข้าตาผมนะครับ ผมก็จะคัดไม่ให้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้อาหารเสร็จนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้อาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ มาอัปเดตอีกทีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะมาถ่ายใกล้ๆให้ อีกทีนะครับ ผม หลังจากผมส่งน้องไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับเจ้าที่ต้องการดูรูปนะครับรูป ถ่ายรูปมาให้ชมหน่อยนะครับอย่างที่บอกนะครับผมไม่มีเวลา นะครับเดี๋ยวผม ถ่ายใกล้ๆให้นะครับแล้วก็ออกไปทำงานนะครับรับชม ปลากันเลยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม อย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ
แบตหมดซะแล้ว
เออ นี่ขายยังไงเนี่ย
ก็มึงเอาตังค์มากูก็ไข่ให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ
ไม่ใช่ถามว่าขายยังไง
ก็มึงเอาตังค์มาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าขายอย่างนี้
เอารู้มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ย
ก็นี่ไงมึงก็เอาตังค์มามึงก็เอาไข่ไป
มึงรู้เรื่อง แท็กถามมันนี่
ฟองเท่าไหร่